เยอะครับนี่คือบรรยากาศความสุขที่กำลังส่งมอบไปให้ทุกท่าน นี่คือพลุที่ยิงจากหอโหวดร้อยเอ็ดหรือตึกร้อยเอ็ดทาวเวอร์ครับ
สวยงามงดงามอย่างแท้จริงเลยนะคะตอนนี้
เดี๋ยวเราชมพลุกันไปในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่
ในเวลานี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านนะคะก็เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับโซเชียลกันที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีปีใหม่กันนะคะทุกๆคน
สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮงนะคะ
ความสุขสมนิยมยินดี คำวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาผู้ท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาผู้ท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมใน
สุขไทยให้รุ่งเรืองในวัน
ปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเป็นปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวยงามมากๆครับ ขณะนี้พลุที่บริเวณ บึงพลาญชัยนะครับได้ถูกแสดงขึ้นแล้วอีกหนึ่งชุดนะครับ